สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่บ้านหลักสูตรความสำเร็จอาจารย์เปิ้ลที่คุณคลิกไลค์ติดดาวกด see first เพื่อมองเห็นโพสต์ก่อนนะคะ เป็นไลฟ์ประจำวันค่ะมาประมาณโมงครึ่งบวกลบของทุกวันนะคะ วันนี้อาจารย์เปิ้ลมาให้พลังงานดีๆกับพวกเราทุกวันยามเช้าเลยค่ะนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะทำบุญใหม่นะคะ เพื่อสร้างวาสนาใหม่ให้กับตัวเอง อย่ามัวแต่กินบุญเก่านะคะ เพราะบุญเก่าก็มีวันที่จะหมดได้ การทำบุญใหม่ก็ทำได้ทั้งทรัพย์ภายนอก เช่นทำเป็นเงินทองนะคะ หรือว่าทรัพย์ภายใน เช่นการให้การเสียสละการที่เราเนี่ยเป็นคนที่ให้อภัยตัวเอง รวมถึงการประพฤติปฏิบัติในเรื่องของศีลสมาธิปัญญา เพื่อให้เป็นตั๋วเป็นใบเบิกทางสู่เข้าสู่กระแสวิมุตติมรรควิมุตติธรรมนะคะ วันนี้หัวข้อที่อาจารย์เปิ้ลเอามาแบ่งปันนะคะ ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันจะสื่อถึงการพัฒนาภายในของตัวเราเนาะเรื่องของการเพิ่มพลังเงิน เรื่องของความโชคดีนะคะ เรื่องของชีวิตดีๆที่มันเกิดขึ้นนะคะ3ข้อคุณต้องรู้นะคะ ถ้าอยากให้มีเงินเข้าค่ะนะเป็น3ข้อที่ดีมากๆเลยค่ะนะคะ ถ้าเกิดว่าเราทำตรงนี้ได้นะคะ ก็จะทำให้เกิดโชคดีมีความสุขเนาะ1ค่ะ อารมณ์ดีทุกวัน 2เป้าหมายต้องชัด 3การสร้างความสุขให้กับตัวเองค่ะงั้นข้อที่1เนี่ยการทำความสุขให้เกิดขึ้นกับตัวเราทุกวันเนี่ยนะคะ อารมณ์ดีทุกวันมันต้องเกิดจากสารตั้งต้นก่อนว่า เราต้องการความรู้สึกดี เราต้องการสิ่งที่ดี เราต้องการชีวิตที่ดี เพราะว่าถ้าเราเนี่ยไม่ทำสิ่งที่ดี ถ้าชีวิตเราเนี่ยยังอยู่ที่เดิมยังวนอยู่ที่เดิมเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรที่มันแตกต่าง แล้วก็ที่สำคัญเนาะชีวิตอย่าหมดหวังค่ะ บางทีเราเจออุปสรรคเราเจอปัญหาบางอย่าง มันทำให้เราท้อแท้ มันทำให้เราสิ้นหวัง มันทำให้เรารู้สึกหดหู่เนี่ยเราก็ต้องดึงใจสู้ขึ้นมานะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอารมณ์ดีเนี่ยมันจะเป็นสารนะคะที่ สื่อให้ออกมาทางด้านของเอนโดฟินเนาะทำให้เรามีพลังทำให้เรามีความสุขเนาะเอนโดฟินเนี่ยเมื่อหลั่งมาแล้วก็จะช่วยในเรื่องของการเยียวยาการเจ็บปวดทางด้านร่างกาย การทำให้อารมณ์เราดีนะคะแล้วก็ส่งสารที่เขาเรียกว่าเอนโดฟินคือสารแห่งความสุขเนาะในขณะเดียวกันเมื่อเรามีสารแห่งความสุขแล้วเนี่ยการจินตนาการของเราก็จะเป็นการจินตนาเชิงบวก อาจารย์เปิ้ลมองว่าในโลกใบนี้ทำจัดสรรค่ะทำจัดสรรให้เรามีอะไรหรือไม่มีอะไรอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเป็นคนมีบุญนะคะคนมีบุญจะเป็นคนที่มีความสุขค่ะ ไม่ว่าอยู่ในสถานการณ์ไหนแบบไหนเขาก็จะเป็นคนที่มีความสุขสนุกสนานมาก เพราะฉะนั้นความสุขตรงนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องก่อร่างสร้างรูปให้กับตัวเองนะคะ ทีนี้ข้อ2เนาะนอกจากเรื่องของการที่เราจะต้องอารมณ์ดีแล้วอ่ะการที่เรายังอยู่ในเป้าหมายนะ keep moving forward จงเดินหน้าต่อไป ก็เป็นเรื่องดีเช่นเดียวกันนะการที่เราไม่มีเป้าหมายอาจจะเป็นเพราะว่าเราอาจจะกลัวว่าสิ่งนั้นจะเป็นไปไม่ได้นะคะหรือว่าเรารู้สึกแหละว่าเราอยากได้แต่เราคิดว่าเรามีไม่ได้ พวกนี้มันก็จะเป็นเรื่องนึงเหมือนกันที่ไปกีดขวางภาพความสำเร็จที่อยู่ในใจของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องสร้างภาพความสำเร็จให้เกิดขึ้นกับตัวเรา โดยการมีเป้าหมายให้ชัดเจน ในโลกของเรานะเราจะเต็มไปด้วยความคิดความเห็นของผู้คนมากมายที่อยากจะแสดงความคิดเห็นของเรานะคะแต่เราต้องเป็นคนเลือกใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการ แล้วก็ไม่ยอมให้ใครมากดขี่เรา ไม่ยอมให้ใครมาข่มเหงเรานะเรามีความรักความเมตตาให้กับตัวเอง เรามีความรักความเมตตาให้กับคนอื่น สาเหตุส่วนหนึ่งที่เราไม่สามารถมองเป้าหมายให้ชัดได้ เกิดจากการที่เราเนี่ยอาจจะไม่มีความเชื่อค่ะ ไม่มีความเชื่อเรื่องความสำเร็จเราคิดว่าเป็นไปไม่ได้แล้วเราก็ไปเชื่อความคิดเห็นของคนอื่นที่บอกว่าเราไม่ควรมีเราไม่ควรได้อะไรแบบนั้นเป็นต้นเนาะมันก็จะทำให้เราเนี่ย drop พลังงานเราลงพอมัน drop พลังงานเราลงเนี่ยมันก็เลยทำให้สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากไปหมดนะคะแล้วก็คิดว่าฉันคงไม่ได้มาแล้วล่ะคนหลายๆคนก็เลยล้มเลิกความตั้งใจทั้งๆที่เราทุกคนเกิดมาพร้อมกับความร่ำรวยเราเกิดมาพร้อมความสำเร็จในโลกใบนี้ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยมาโปรแกรมจิตใต้สำนึกคำนี้ที่อาจารย์เปิ้ลชอบใช้มากเพราะว่าบางคนอาจจะคิดว่าสิ่งที่ตัวเองโปรแกรมจิตใต้สำนึกไม่รู้ว่าจะใช้คำไหนไม่รู้ว่าจะเอาคำไหนดีนะเป็นคำพูดที่อาจารย์เปิ้ลพูดหลายไลฟ์และอาจารย์เปิ้ลจะพูดอีกเผื่อว่าคุณจะลืมนะคะและอาจารย์เปิ้ลก็ยังพูดคำนี้ในวันนี้อยู่นั่นคือขอบคุณนะได้รับเรียบร้อยแล้ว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 การที่เราได้รับเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราเห็นภาพนั้นเลยค่ะเราเห็นภาพความสำเร็จเลยเราเห็นว่าขายของได้เราเห็นว่าเงินเข้าเราเห็นว่าเราได้ความรักในแบบที่เราต้องการเราเห็นว่าตัวเราประสบความสำเร็จในสิ่งนั้นเราเห็นถึงสถานที่นั้นที่เราอยากไปเราสวมเสื้อตัวนั้นเราใส่ชุดชุดนั้นนะคะเราได้รับสิ่งนั้นมาโดยดุษฎีโดยเรียบร้อยเกียรติศักดิ์ศรีของเรามันเป็นอะไรที่มันยอดเยี่ยมมากเพราะฉะนั้นนับแต่นี้เป็นต้นไปนะคะขอให้เราเนี่ยใส่ใจกับตัวเองให้มากเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองเหมือนไลฟ์หลายไลฟ์ที่อาจารย์เปิ้ลพยายามจะบอกพวกเราทุกคนว่าอย่าไปยุ่งกับคนอื่นนะคะเพราะมันเสียเวลารวยทำชีวิตเราให้ดีบางทีที่เราพูดถึงบุคคลที่2 3 4 5เนี่ยอาจจะเป็นเพื่อป้องกันหาแนวทางแก้ไขหรือว่าวิเคราะห์เหตุการณ์เฉยๆแต่ถามว่าการทะเลาะเอามันน่าจะไม่ใช่ค่ะเพราะว่าเรามีผลลัพธ์ของเสมอคนที่วางแผนทำอะไรนะคนที่ไม่วางแผนทำอะไรเลยเนี่ยนะคะมันแตกต่างกันเพราะฉะนั้นเราต้องสร้างความรู้สึกดีๆให้กับตัวเราอย่างข้อ1เนาะเรื่องของการคิดบวกเรื่องของการอารมณ์ดีข้อ2ภาพความสำเร็จชัดเจนมันเจ็บปวดเกินไปค่ะที่จะนึกถึงสิ่งที่เราไม่ต้องการความกังวลใจความเครียดก็ไม่ทำให้ได้สิ่งนั้นเพราะฉะนั้นเราต้องปลดพลังทิ้งฉันอนุญาตให้ความเครียดความกังวลใจเป็นอิสระจากตัวฉันฉันอนุญาตให้ความเครียดความกังวลใจเป็นอิสระจากตัวฉันฉันอนุญาตให้ฉันอารมณ์ดีเงินเข้าฉันอนุญาตให้ฉันเป็นผู้ที่เป็นที่รักของทุกคนฉันอนุญาตให้เงินเข้าทุกทิศทางฉันหาเงินเก่งเงินเข้ามาหาฉันง่ายๆมีจ่ายเรียบร้อยแล้วเข้ามาเรียบร้อยแล้วขายของได้เรียบร้อยแล้วนะคะพูดถึงสิ่งที่คุณต้องการซ้ำๆแล้วเดี๋ยวสิ่งที่คุณต้องการซ้ำๆมันก็จะวนเข้ามาคุณเรื่องของอำนาจจิตเรื่องของพลังจิตใต้สำนึกที่มันค่อนข้างแข็งแกร่งค่อนข้างรุนแรงนั่นเองเพราะฉะนั้นวันนี้ เป็นวันที่มันยอดเยี่ยมมากเป็นวันที่มันยิ่งใหญ่เป็นวันที่มีความสุขสนุกสนานนะแล้วก็บางคนเนาะพยายามที่จะไป เปลี่ยนแปลงชีวิตคนอื่นว่าทำไมเขาไม่ทำอย่างนู้นอย่างนี้โลกของเรามันกว้างค่ะมันกว้างเกินกว่าที่เราจะไปขังใจไว้กับใครบางคนโลกของเรามันกว้างเกินกว่าจะไปขังใจไว้กับบางเหตุการณ์โลกของเรามันกว้างที่จะไปขังไว้คนที่ปฏิบัติไม่ดีทำไม่ดีหรือความรู้สึกที่เราไม่ชอบของเราอย่าขังใจตัวเองไว้กับความทุกข์อนุญาตให้จิตใจนั้นถูกปลดปล่อยเป็นอิสระอยู่ในที่ที่เราอยากอยู่อยู่กับคนที่รักเราอยู่กับสถานการณ์ที่เราเลือกมองเห็นเป้าหมายอย่างชัดเจนพุ่งพลังไปที่เป้าหมายไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้เชื่อว่าคุณทำมาได้เชื่อว่าเป็นไปได้สำหรับคุณทุกอย่างผ่านสบายง่ายดายรวดเร็วนะคะอีกคำโปรแกรมจิตใต้สำนึกหนึ่งที่อาจารย์เปิ้ลชอบมากทุกสิ่งในชีวิตเราง่ายดายรวดเร็วฟรีทุกสิ่งในชีวิตเราง่ายดายรวดเร็วฟรีนอกจากนั้นเรายังต้อง take action ด้วยนะ take action แบบที่ว่า โล่งใจจังเลยเหมือนยกภูเขาออกจากอกในที่สุดก็ผ่านสบายเรียบร้อยแล้วเรื่องพวกนี้เราต้องสร้างประสบการณ์ให้กับตัวเองไม่งั้นเราจะไม่มีประสบการณ์ดีๆให้กับตัวเองนะคะ ที่อาจารย์เปิ้ลพูดเข้าประเด็นเร็วๆเนี่ยเพราะว่าไลฟ์วันนี้จะเป็นไลฟ์สั้นนะอาจารย์เปิ้ลมีภารกิจต้องไปต่อเมื่อกี้เพิ่งตรวจงานนิสิตไปนะคะเสร็จก็จะส่งเขาสอบนะคะปริญญาโทนะคะตามนี้อย่าลืมบริจาคเงินเข้ากลุ่มปั้นจบนะคะเป็น donate นะคะเป็นการ donate กลุ่มนะเพื่อทำให้กลุ่มไปได้นะคะ 63416199 63416199 แบงก์กรุงศรีนะคะเผื่อใครอยากจะสนับสนุนให้ผลงานวิจัยรวมถึงนิสิตเนี่ยไม่หยุดเรียนระหว่างทางนะคะคราวนี้เนี่ยข้อที่3นี่สำคัญมากเป็นเรื่องของความสุขความสุขไม่ใช่เรื่องที่ว่าสัปดาห์นี้ฉันจะมีความสุข3วันหรือว่าอ๋อเนี่ยอาทิตย์หน้าฉันจะได้ไปเที่ยวแล้วเหมือนจะไปมีความสุขสัปดาห์หน้าเราไม่รู้ความตายแม้วันพรุ่งนี้หรอกค่ะเราไม่รู้ว่าเราจะตายเมื่อไหร่เราไม่รู้ว่าเราจะตายวันตายพรุ่งแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะรู้ว่าเราสามารถตัดสินใจมีความสุขได้ในทันทีเราสามารถตัดสินใจที่จะเป็นอะไรก็ได้ในแบบที่เราต้องการจะเป็นเวลาที่เราบอกจะเป็นอะไรเป็นคนที่รักไหมเป็นคนเก่งไหมบางทีบางคนไปรอถามความคิดเห็นของคนอื่นเขาอะว่านี่ดีหรือยังทำได้หรือเปล่า อาจารย์เปิ้ลว่าถ้าคุณเดินไปเจอคนดีอะนะเขาก็จะอวยคุณเข้าข้างคุณทำให้คุณมีกำลังใจที่จะดีขึ้นพัฒนาขึ้นไปต่อแต่บางคนก็เป็นคนดีแหละแต่เป็นคนดีที่ dark อะ ฉันมี mindset บางอย่างที่ฉันจะต้องต่อว่าเธอการให้พลังเชิงลบการว่าเธอจะได้เอาไปพัฒนาตัวเองประสบกับตัวเองมันด้วยแซบด้วยกิเลสด้วยนะคะอันนี้ก็ไม่รู้โชคดีหรือเปล่าแต่คุณก็ต้องรับพลังลบแต่บางคนบอกเอ้ยไม่เป็นไรฉันรับพลังเขาแล้วฉันเอา be okay อะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ว่าคนจะให้ความคิดเห็นเราในเชิงบวกหรือว่ากำลังให้ความคิดเห็นเราในเชิงลบเนี่ยเราต้องมาย้อนสะท้อนดูตัวเองว่า how to what happened อะไรเกิดขึ้นกับเราและอะไรคือสิ่งที่เราต้องการเป้าหมายค่ะ เป้าหมายเราต้องสำเร็จเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเป็นคนที่มีเป้าหมายแล้วเราเชื่อว่าเป้าหมายของเรานั้นสำเร็จคุณจะไม่มีเวลาใส่ใจของพวกนั้นนาน โลกของเรามันกว้างอ่ะเกินกว่าจะถูกขังไว้กับอะไรบางอย่างปลดปล่อยตัวเราให้เป็นอิสระเชื่อว่าเราทำได้เชื่อว่าเป็นไปได้ นะเชื่อว่ามันเป็นไปได้สำหรับเราเราไม่ต้องทำอะไรแค่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในแบบที่เราต้องการและคิดถึงสิ่งที่คุณต้องการด้วยความสุขบ่อยที่สุดถี่ที่สุดเท่าที่คุณสามารถต้องการได้การคิดถึงเงินอ๋อขอบคุณนะเงินเข้าแล้วหนี้หมดและได้ไปเที่ยวและได้ความรักแล้วคิดสิคะคิดถึงสิ่งที่คุณต้องการไม่ใช่มานั่งบิ้วว่าคนนั้นไม่ดีอันนี้ไม่ใช่มันเสียเวลามันเป็นพลังงานลบแล้วการไปยุ่งเรื่องคนอื่นมันเป็นเรื่องที่แย่มากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเขาเรียกว่าอะไรนะค่อยๆสกัดสิ่งที่ไม่ใช่ออกจากชีวิตนิสัยที่ไม่ใช่อะไรที่ไม่ใช่เราถึงจะเป็นคนที่สามารถโฟกัสเป้าหมายได้อย่างชัดเจนนั่นเองค่ะเดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลขออนุญาตไปอย่างเร็วนะคะข้ามไปข้อที่3ว่าในเรื่องของความสุขค่ะความสุขเป็นเรื่องที่เราไม่ต้องขออนุญาตใครค่ะความสุขเป็นเรื่องของเราเองนะคะความสุขเป็นเรื่องที่ไม่ต้องขออนุญาตใครเป็นเรื่องยอดเยี่ยมเป็นเรื่องที่ดีมากเป็นเรื่องที่เราให้ความคิดความเห็นของตัวเราอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยมองว่าชีวิตเรามันมีอิสระเนาะถึงแม้ว่ามันมีคำพูดธรรมะอยู่คำหนึ่งที่อาจารย์เปิ้ลไปที่กุฏิของ หลวงพ่อโสพลโอภาโสนะเขาบอกว่า มันมีคำเขียนนะคะของ หลวงปู่ชาสุภัทโทนะแล้วอาจารย์เปิ้ลเอาภาพประกอบคือหลวงพ่อโสพลโอภาโสที่วัดบึงละทิวันมาประกอบเขาบอกว่าโลกใบนี้ของเราน่ะมันพอสำหรับเรา โลกใบนี้มันเพียงพอสำหรับเรา นะคะโลกใบนี้มันเพียงพอสำหรับเรา แต่ว่าถ้าตอนนี้เรารู้สึกว่ามันยังไม่พอเป็นไปได้ไหมว่ามันจะเกี่ยวกับ mindset ของเรา มันจะเกี่ยวกับวิธีการที่ของเราว่าเราคิดว่ามันยังไม่พอมันก็เลยยังไม่พออะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาใหม่ลองปรับใหม่นะคะแล้วทีนี้บอกว่าชีวิตของเราเนี่ยนะมันพอเพียง พอเพียงตัดทฤษฎีทางการเกษตรออกนะ ชีวิตของเรามันพอแล้วอ่ะมันพอดีอ่ะ บางทีเราอาจจะเหมือนบอกตัวเองก็มันยังไม่พอลองปรับนะถ้าคุณอยากจะมีอะไรที่มากมายคุณต้องมาที่สารตั้งต้นของใจก่อนบอกว่าของทุกอย่างมันมีอย่างพอดีของทุกอย่างมันมีอย่างพอเพียงแล้วมันจะเพิ่มพูนขึ้นไปตามใจของคุณถ้าคุณรู้สึกพอใจกับปัจจุบันก่อนใคร get เข็น get กดแชร์ด้วยขอใจด้วยขอบคุณการแชร์แล้วแบ่งปันนะใคร get เขียน get ค่ะโลกใบนี้มันจะพอเพียงสำหรับเราด้วยนะ มันจะพอดีมันจะพอเพียงกับเราตลอดเวลาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องวางใจใหม่เพื่ออะไรคะเพื่อให้เรามีความสุขกับสิ่งที่เรากำลังเสวยอยู่ขณะนี้ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราก็จะเป็นคนที่ทะยานอยากเรื่องของความทุกข์คนที่ทุกข์มากที่สุดเนี่ยบางคนบอกว่าฉันทุกข์มากเหมือนบางทีบัฟกันน่ะคนนี้บอกทุกข์ฉันทุกข์มากกว่าทุกข์มากไปกว่าอีกคือคนที่ทุกข์ใจมากๆลึกๆแล้วเป็นคนที่ อาจจะเป็นเรื่องด้วยเหตุปัจจัยบางอย่างจากอดีตชาตินะแต่ส่วนหนึ่งเกิดจากการที่เอาแต่ใจตัวเองค่ะ คืออยากจะให้มันเปลี่ยนเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนเดี๋ยวนี้ไม่ได้ก็เลยทุกข์มากแต่ถ้าเราบอกว่าอ่ะเปลี่ยนก็ได้ไม่เปลี่ยนก็ได้หัวใจเราเบาค่ะใจเรามีความสุขเลย นะใจเราเบาใจเรามีความสุขเราได้ทุกอย่างตามที่เราปรารถนาเลยค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ความสุขจึงเป็นเรื่องที่ไม่ต้องขออนุญาตใครและความสุขเราสามารถมีได้ทันทีและทุกครั้งที่เรามีความสุขให้คุณรู้ว่าความฝันความปรารถนาของคุณนั้นกำลังอุบัติขึ้นละกำลังเกิดขึ้นแล้วมันยอดเยี่ยมมากค่ะที่เรามีสูตรตรงนี้มาพูดกันตามภาษาคนที่รักกันนะคะขอบคุณการแชร์ขอบคุณการแบ่งปันค่ะขอบคุณพลังงานความรักขอบคุณทุกความสุขขอบคุณที่วันนี้เรามีกันและกันนะแล้วก็ขอบคุณสิ่งมันมีอยู่รู้ไหมคะว่าถ้าคุณรู้สึกขาดแคลนอะไรพลังการขอบคุณจะช่วยทำให้คุณเติมเต็มในเรื่องนั้นได้คุณบอกว่าคุณอยากได้เงินถ้าคุณยังอึดอัดเรื่องเงินอยู่มันก็เต็มไปด้วยความเครียดความอึดอัดใช่ไหมปรับใหม่ขอบคุณนะเงินเข้าเรียบร้อยแล้วขอบคุณนะฉันเป็นคนดวงดีด้านการเงินขอบคุณนะมีจ่ายเรียบร้อยแล้วขอบคุณนะเงินเข้าเรียบร้อยแล้วขอบคุณนะได้รับเรียบร้อยแล้วรู้สึกขอบคุณขอบคุณขอบคุณมันจะคลายใจที่มันแน่นมันจะคลายใจที่มันอึดอัดแล้วเปลี่ยนเป็นพลังที่เป็นส่วนกลางๆนะเป็นพลังกลางๆมัชฌิมาปฏิปทานแทนคือทางสายกลางคือมองเห็นการเกิดดับนะทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปไม่มีอะไรอยู่กับเรานานจริงๆยกเว้นเราไปให้อาหารให้เชื้อทุกข์ก็เลยนานเศร้าก็เลยนานแค่นั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้เราเนี่ยทำตามแผนการของเราคือมีความสุขมากๆนะมีความสุขมากๆแล้วก็แน่นอนค่ะว่าการมีความสุขเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของเรานะอาจารย์เปิ้ลคิดอย่างหนึ่งว่าไม่มีใครสามารถขังอาจารย์เปิ้ลไม่ให้มีความสุขได้ มันอาจจะมีผู้คนที่เข้ามาไม่ถูกใจเรา ผู้คนที่เข้ามาอาจจะไม่ถูกใจเรานะเพราะฉะนั้นเนี่ยโลกใบนี้มันกว้างค่ะถึงเธอไม่ได้ให้ความรักความสุขการให้เกียรติเคารพฉันฉันก็ยังมีที่ตั้งมากมายให้ไปอ่ะโลกใบนี้มันกว้างอ่ะเราไม่มีใครมาขังใจเราได้ ยกเว้นตัวเราตั้งใจจะไปขังใจกับคำพูดของคนนั้นการกระทำคนนี้เรื่องราวเหล่านั้นบางคนขังใจเราให้ทุกข์กับเรื่องราวในอดีตที่ผิดหวัง คนบางคนขังใจตัวเองให้ทุกข์กับเรื่องราวที่ยังมาไม่ถึงเช่นกังวลใจกับอนาคตวันพรุ่งนี้ what happened อะไรยังไงจะเกิดขึ้นแบบนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเอาเวลาที่มากมายเอาเวลาที่มีคุณค่าตรงนี้มาใช้สมองของเราให้มีคุณภาพกันดีกว่าในการที่จะเรียนรู้เรื่องของการโปรแกรมจิตใต้สำนึกเนาะลูกศิษย์ของอาจารย์เปิ้ลทุกท่านค่ะรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ทุกคนเข้าคอร์ส17 วันพลังจิตเงิน 1,299 บาท นะคะการศึกษาแพงมากค่ะความไม่รู้แพงกว่าคอร์ส 17 วัน Activate พลังจิตเงินนี้จะเป็นคอร์สทำบุญด้วยได้คอร์สเรียนด้วยกราบขอบพระคุณความไว้วางใจกราบขอบพระคุณที่รักตัวเองกราบขอบพระคุณที่วันนี้คุณอยากจะให้ของขวัญดีๆกับตัวเองแล้วก็ฝากกันไว้นะคะส่วนใครยังไม่ได้ตะกรุดรกช้างพุทธคุณสายขาวดอกละ599 บาททักมาที่ inbox นะคะเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรอาจารย์เปิ้ลจะส่งโชคใหญ่ไปถึงบ้านคุณสิ้นเดือนนี้นะคะถ้าใครสั่งไปแล้วเนี่ยอาจารย์เปิ้ลว่าตั้งแต่สั่งไปคุณจะโชคดีตลอด5วันนะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป นะพลังพุทธคุณสายขาวทำให้เราทำสมาธิทำให้เราอธิษฐานจิตทำให้เรานึกถึงพลังของพระโพธิสัตว์ที่เป็นผู้ที่มีแต่การให้โชคให้ลาภให้วาสนาทักมาที่ inbox นะคะใครที่ถึงทางตันแล้วรู้สึกอยากได้พลังสิริมงคลก็ทักมานะรวมถึงขอบพระคุณนะคะกาแฟน้ำใจที่มอบให้อาจารย์เปิ้ลเนาะกับการสนับสนุนที่อาจารย์เปิ้ลไลฟ์ฟรีทุกวันมีคอนเทนต์ฟรีทุกวันอาจารย์เปิ้ลยินดีรับน้ำใจจากเศรษฐีใหญ่ทุกท่านตรงนี้นะคะที่จะเลี้ยงกาแฟอาจารย์เปิ้ลที่เบอร์บัญชีแบงก์กรุงเทพนะ 058-705-6078 ค่ะ 058-705-6078 แบงก์กรุงเทพค่ะขอบพระคุณทุกท่านนะคะรวมถึงอนุโมทนาบุญกับการทำบุญใหม่ด้วย19 ตุลาคม 2568 นี้อาจารย์เปิ้ลจองตัวทุกคนนะคะมาทำโรงทานหอยทอดนะคะทอดกฐินนะคะวัดบึงแสนสุขนครราชสีมาด้วยสามารถลงขันทำบุญได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ 800-276-051 ธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ 800-276-051 ธนาคารไทยพาณิชย์ปฏิตามสิภากุล 100% เป็นการทำบุญค่ะขอให้บุญนี้ที่พวกเราทุกคนนั้นได้ลงขันทำบุญถวายภัตตาหาร315 วันทำบุญนะคะวาเลนเทียกลุ่มปั้นจบเนาะในการสนับสนุนทุนการศึกษาขอบพระคุณกาแฟบุญบารมีที่เราทำร่วมกันในนี้บุญนี้ถึงแก่เทวดารักษาข้าบิดามารดาเจ้ากรรมนายเวรเปตายาผีเตหงเตหาผีรักษาบ้านเรือนสรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีสิ้นสุดไม่มีประมาณจงมีส่วนบุญส่วนกุศลที่พวกเราทุกคนได้ทำในวันนี้ขอบารมีบุญที่เราได้ทำบุญปัจจัยในวันนี้ลงคอร์สเรียนออนไลน์ในวันนี้ส่งผลถึงพี่น้องทุกคนมีเงินเข้าจากทุกทางแบบไม่มีเหตุผลไม่จำกัดจำนวนสุขภาพร่างกายแข็งแรงความรักสมหวังเจริญในศีลเจริญในสมาธิเจริญในปัญญาถึงพระนิพพานในอนาคตการอันใกล้นี้เทินใครรับพรนี้กดแชร์พิมพ์สาธุค่ะแชร์แชร์แชร์สาธุสาธุสาธุค่ะไลฟ์นี้เป็นไลฟ์ที่สั้นแต่ทรงพลังเหมาะสำหรับผู้มีบุญนะคะไลฟ์สั้นทรงพลังนะแล้วก็เป็นพลังงานที่ดีเยี่ยมมากอาจารย์เปิ้ลยินดีที่จะมอบความรักความสุขให้กับทุกท่านทุกคนนะคะยังไงก็ขอให้ทุกคนนั้นทำใจให้ดีเข้าไว้วันนี้เงินเข้าทุกอย่างง่ายนะรวดเร็วแล้วก็ฟรีอย่าลืมคำโปรแกรมจิตที่อาจารย์เปิ้ลให้วันนี้นะคะเราทำได้ทุกอย่างผ่านสบายง่ายทุกเรื่องนะขอบคุณนะได้รับเรียบร้อยแล้วได้รับเรียบร้อยแล้วได้รับเรียบร้อยแล้วค่ะแล้ววันนี้ขอให้พวกทุกคนแยกย้ายกันไปรวยนะคะแล้วพบกันใหม่ไลฟ์หน้าใครที่รอและอาจารย์เปิ้ลเขียนว่ารอตอนต่อไปแล้วอย่าลืมกดไป follow อาจารย์เปิ้ลทาง TikTok กับ YouTube ด้วยนะคะรักค่ะส่งรักส่งกอดพบกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะสวัสดีค่ะ รักค่ะส่งรักส่งกอดสู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนใครเจอไลฟ์อาจารย์เปิ้ลโชคดีโชคดียิ่งกว่านั้นคือกดแชร์ออกไปเพื่อแบ่งปันสร้างบารมีบุญให้กับตัวเราค่ะบ๊ายบาย love you.